เซนครับ Official
เฮ้ยเราก็หล่อเหมือนกันนะเนี่ย
พี่ดีพี่
perfect ว่าไง
นะถ่ายรูปหน่อยวะ
มามามาโอ้ยมามา
ไอ้ชะมา
มา หล่อไหม
มาเซลฟี่คู่หน่อยอ่ะเซลฟี่คู่อ่ะ
มามามาหนึ่ง
เออสองสามเออ
สองสามเจ๊โอ้โห คนหล่อไงวันนี้เป็นไงวันนี้พี่หล่อไหม
โอ้โหสุดยอดอ่ะพี่แม่ง สุดยอดอ่ะพี่ไม่รู้จักไอ้ตังได้ไงวะ
หล่อจัด เฮ้ยรู้จักไอ้ตั้งไงเหรอ ก็เหมือนที่มึงรู้แหละเราก็เจอกันที่แบบพวกโรงเรียนอินโทรอ่ะเข้าใจปะ
เนี่ยอินเตอร์เลยใช่ไหม
เออก็แบบมีความรักกันอ่ะแบบเขาแบบ อิสระไงพวก LGBTQ อะไรเงี้ยพวกกูก็แบบรักกันอ่ะมันเรื่องปกติเราปะวะ
เอ้ยเดี๋ยวนึงนะครับพี่แฟนผมโทรมาผมคงต้องไปแล้วอ่ะพี่เจอกัน
นั่นแหละ เออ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 ไปขับรถดี
โอเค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 เจอกันพี่เจอกันเจอกัน
เจอกันน้องเจอกันเจอกันเจอกัน อ้ายไอเราเนี่ยก็ หล่อซะด้วยทีนี้ก็ว้าวุ่นเขาว่าไง
พี่ อ้าวโอ้โหหล่อเชียวนี้
หล่อมาแล้วอุ้ยหนูก็สวย
มามาแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งมันต้องมีเราแป๊บหนึ่งมันต้องมีแบบเก็บไว้หน่อยอ้าวเอ้ยมา
อ่ะ โอ้โทษโทษโทษโอ้โหจะไม่ดุเหมือนหมาเลยเนี่ย
เอ้าเคยพูดเงี้ยพี่ชาย
อ่านะนะนะ
อ่ะนั่งนั่งนั่งอ่า
โอเค
มันต้องแบบแป๊บหนึ่งนะแบบนี้
ขนาดนี้เลยมึงจะถ่ายรูปครอบครัวปะเนี่ย
ใช่ ไม่เก็บไว้นี่ไงเก็บไว้แบบ
เอามามา
เอาเผื่อพี่เอาไปลงคลิปแต่งงานกับตังอะไรอย่างงี้
โอ้ยพวกแบบ parenting อ๋อหรือพิวดิ้งปะ
เออเออพรีเวดดิ้งถ่ายไปแล้วไม่ใช่เหรอ
โคตรเติร์กอ่ะ เอาถ่ายไปแล้วเหรอเรียกว่ารูปอะไร
เออเอาถ่ายเอง
รูปหลังงานแต่งอะนะ
เออรูป
อ๋อเจ้าบ่าวพร้อมตอนไหนแล้วครับ
อ๋อเดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับคุณผมขอคุยกับน้องสาวก่อนอีกสัก5 นาทีได้ไหมครับ
โอ้ย โอเคครับได้ครับได้ครับ
โอเคโอเค
อ่ามาอ่า
ใครวะ
น่าจะ
บัตรหลวงเหรอ
น่าจะบาทหลวงใช่
อ๋อแฟนตาซีจังวะมาพร้อมนะ
อ่ะมา
สามสองหนึ่งแชะอื้อหือ
อ่ะ อืมมา
หล่อจัด
เดี๋ยวขอ record แป๊บหนึ่งสามสองหนึ่งอ่ะเป็นคำถามนะใช่คำถามเดียว
เรคโค้ด อ่ะต้องทำนี่คำถามด้วยเหรอ
มาใช่อันนี้อยากถามว่าทำไมถึงแต่งงานกับคนคนนี้คะ
โอ้ยเป็นถึงแต่งงานคนนี้ครับคือผมแบบ ผมต้องพูดเลยว่าผู้ชายคนนี้เนี่ย เขาเป็นผู้ชายที่อบอุ่นมากเลยนะครับเป็น พ่อเต่าปฏิกรของผมเองนะครับเวลาผมต้องการเขาเนี่ยเขาจะโผล่มาเป็นคนแรกเสมอครับไม่ว่าผมจะปวดขี้ ปวดเยี่ยวเมาเหล้าดื่มสุราหรือว่ายามที่ผมทุกข์ใจนะครับ ยามป่วยไข้หรือสุขกายสบายดีนะครับเขาอยู่ตรงนี้ และหลังจากนี้จะมีเธอทุกวินาที
โอ้ยพอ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 
จะอยู่ใกล้ไม่ห่างไกลอยู่ไม่ใช่ชิดไม่ห่างไกลไม่ไปไหน
พอ เดี๋ยว
อู้หู
โอ้ยไอเราก็ปล่อยให้เล่นตั้งนาน
อ๋อ นั่นแหละก็
อ่าอ่าอ่า
นะทุกคนก็แฟนผมเนี่ยเอ้ย ภรรยาผมเนี่ยเขาก็เป็นคนที่น่ารักมากเลยนะครับ
สามีหรือเปล่าเพราะภรรยาพี่เก็บตัวอยู่นะ
ภรรยาผมคนนู้นไงผมพูดถึงภรรยาผมผมรักของผม
อ๋อ
ทำไมอ่ะอิจฉาเหรอ
อ๋อ
นะครับ
ไม่ คุณเป็นคนเก็บตัวไม่ใช่เหรอ
อ๋อไม่เป็นไรผมพระเอกพระเอกผมก็เก็บตัวได้ครับ
อ๋อโอเค อืมพระเอกจำลองไหม
เขา LGBTQ เขาทุกอย่างมันเท่าเทียมครับ
อ่าอ่าอ่าไปไปไปเข้างานเข้างานเอากล้องมาเดี๋ยวถ่ายให้
คุณเออ เข้างานเลยเหรอ
ใช่
มีน้ำให้กินป่ะอยากกินน้ำก่อนอะแบบ
ให้บาทหลวงมารับไหม
เออเอ้ยเตรียมพร้อมด้วย
อืม
เอ้ย
เดี๋ยวเดินไปเป็นเพื่อนเจ้าสาว
ตื่นเต้นว่ะตื่นเต้นว่ะตื่นเต้นว่ะมาตื่นเต้นว่ะตื่นเต้นว่ะมา
มามามาไม่ต้องตื่นเต้นมามามา
เนี่ยขอส่องแฟนโอ้โหหล่อจัดอุ้ยคนมาในงานเต็มเลยมา
มา มามามาเนี่ย BDC ทั้งนั้นเลยนะ
ดูดูดู
แดดีแดดีแดดี
เพลงงานศพนะ
อ๋อ
โอเคโอเค
ถ้างั้นจะเข้าพิธีเลยนะครับ
ครับผม
ฝ่ายเจ้าบ่าวจะ รับเจ้าสาวเป็นภรรยาหรือไม่
รับครับ
แล้วฝั่ง เจ้าสาวจะรับ ฝั่งเจ้าบ่าวเป็นสามีหรือไม่
รับครับ
ถ้างั้นก็ ถือเปิดพิธีการจูบสาบานหน้าบัดนี้จูบเลยจูบเลยจูบ
เออ เดี๋ยวก่อนสาบานผมขอพูดความในใจกับเขาก่อนได้ไหมครับ
อ่ะได้เลยครับ
คือตั้งแต่ที่เรารู้จักกันมา5 ปีเนี่ยผมรักคุณมากขึ้นทุกวันเลยนะครับ
อืม
แล้ว คุณล่ะครับรู้สึกยังไงกับผมบ้างที่เราได้แต่งงานวันนี้แล้วอ่ะ
รักเหมือนกัน
คืนนี้มั้ง อ้าวต้น ว่าแต่วันนี้คุณเนี่ยดูน่ารักเป็นพิเศษเลยนะ
อืมคุณก็หล่อเป็นพิเศษนะ
เจ้าสาว โอเคครับผมพร้อมแล้วครับ
ถ้างั้นก็ เป็นการจูบสาบานกันจูบเลยจูบเลย
ตรงนี้เลยเหรอครับมัน
จูบเลยพี่จูบเลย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 
เราได้ เอ้ยพี่ธี
แล้ว อะไร
พี่ธีคะ
ครับ
พี่
ฮะ
พี่ธี
ฮะ
พี่ธี
ว่ายังไง อะไร
พี่
ฮะ
ไอ้เหี้ยที
เฮ้ยเฮ้ยอะไรเฮ้ย
โอ้ยพี่เป็นอะไรเนี่ย
ทำไมอะ
นอน ละเมออะไรทำไมต้องทำปากแบบเหมือนพี่จะอะไรปากจู่อะแบบ
ที่จะปักจั่ว
เออเหมือนเวลาพี่จุ๊บแมวอะ
โอ้ย โอ้ยเฮียอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเฮียเฮ้ย
เออฮะอะไรพี่อะไร
เฮ้ย เฮ้ยไปไกลๆกูมึงใครเฮ้ยสตังค์ไป
เอาเอาเอาแล้วผมไม่สตังค์
โอ้ยไม่ต้องใกล้กู
มาก่อนนะผมมา
ไม่ต้องโกรธก่อนอะไร
อะอะ อะอะไรพี่เกียรอะไรผม
โอ้ย ไม่กูไม่ได้เกลียดกู
อะไรเนี่ย
พี่ทีเป็นอะไรอ่ะ
เออ
ไม่กูฝันร้ายเฉยๆ
เอ้า
อ๋อ
เอาแล้วเกี่ยวอะไรกับผม
ฝัน
ไอตอนคือ
เออพี่ฝันเหมือนได้แต่งงานไก่ตังอ่ะเออ
ไอ้เหี้ยมันรู้ว่าผมได้ไงวะมาสตังค์ก่อนนี้มึงไปไกลกู
เอาทำไมอ่ะพี่
ไม่ต้องเดินใกล้กู
เอาอะไร
เอ้า
ไม่มีอะไรแต่ว่าคือเข้าใจไหมคือ ช่วงนี้โควิดมันมีโควิดเข้ามา
ตัง เออพี่ทีเขาอาจจะแบบยังไงกำลังหวาดกลัวอยู่ไปกอดพี่เขาไปให้กำลังใจเขาไป
อะไรพี่
ไม่
มา
เอากูไม่เป็นไรกูกอดน้องสาวกูได้ไม่ต้องไม่เป็นไรกูเป็นน้องสาว
ก่อนกับผมมา เออ
แค่นี้ไปพุ่งไปออกจากห้องกูไปกู
เอา
นั่งทำงานแล้ว เฮ้ย มันต้องอยู่หลังกูนะกูเสียวไป
เออ
สตางค์
ก่อนแป๊บนึงไม่ได้เหรอ
เออ อะไรพี่
ไป
ผิดอะไรเนี่ย
ไอ้ไม้
อืม อะไรทำไมเกิดอะไรขึ้น
กูฝันว่ากู แต่งงานสตังค์
แล้ว เอ้าแล้วในความฝันมีความสุขไหม
เฮ้ย
มีแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วคนลุกไอ้เหี้ย
เอาในฝันมีความสุขว่าในใจลึกๆพี่อาจจะ
อ่ะ
ไม่ไม่ไม่
เฮ้ยพี่แต่เขาเฮ้ยนักวิทยาศาสตร์เขาบอกว่าเราจะฝันอะไรส่วนใหญ่มันมาจากก้นลึกจากจิตใจเลย
ไม่เอา
ใช
เนาะ
พ่อมึง่กูพูดเล่นไม่เอาแล้ว
คิดดีๆไหนลอง
เธอรู้ตัวบ้างไหมว่าคนคนนี้นั้นรักเธอหมดหัวใจ รู้ตัวบ้างไหม เธอรู้ตัวบ้างไหมว่าคนคนนี้นั้นรักเธอหมดหัวใจ รู้ตัวบ้างไหมรู้ตัวบ้างไหม